ทฤษฎีบทที่ 7.5.11 ถ้า i และ n เป็นจำนวนเต็มบวก แล้วซัมเมชันของ 2i ยกกำลัง 3 โดยที่ i จะเท่ากับ 1 จนถึง n เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 บวก 4 ยกกำลัง 3 บวก 6 ยกกำลัง 3 บวก 2n ทั้งหมดยกกำลัง 3 จะเท่ากับ n บวก 1 คูณ n คูณ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 พิสูจน์ i และ n เป็นจำนวนเต็มบวก จากซัมเมชันของ 2i โดยที่ i เท่ากับ 1 จนถึง n จะเท่ากับ 2 คูณกับ n บวก 1 คูณ n ทั้งหมดหารด้วย 2 จะได้ซัมเมชันของ 2i ทั้งหมดยกกำลัง 3 โดยที่ i เท่ากับ 1 จนถึง n เท่ากับ 2 คูณกับ n คูณ n บวก 1 ส่วน 2 ทั้งหมดยกกำลัง 3 2 ตัด 2 จะเท่ากับ n คูณกับ n บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 3 n บวก 1 คูณ n ทั้งหมดยกกำลัง 3 จะเท่ากับ n คูณกับ n บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2 บวก 1 n บวก 1 คูณ n ทั้งหมดยกกำลัง 2 บวก 1 จะแยกได้เป็น n คูณกับ n บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2 คูณกับ n คูณกับ n บวก 1 นำ n คูณกับ n บวก 1 มารวมกับ n คูณกับ n บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2 จะได้ว่า n บวก 1 คูณ n คูณกับ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ตามที่โจทย์ต้องการ
ตัวอย่างที่ 7.5.13 ข้อ เอ จงหาค่าของ 2 กำลัง 3 บวก 4 กำลัง 3 บวก 6 กำลัง 3 บวกไปจนถึง 20 กำลัง 3 จากซัมเมชัน 2i กำลัง 3 โดยที่ i เท่ากับ 1 จนถึง n จะเท่ากับ 2 คูณ n คูณ n บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 จะได้ว่า 2 กำลัง 3 บวก 4 กำลัง 3 บวก 6 กำลัง 3 บวกไปจนถึง 20 กำลัง 3 เท่ากับ 2 กำลัง 3 บวก 4 กำลัง 3 บวก 6 กำลัง 3 บวกไปจนถึง 2 คูณ 10 ทั้งหมดกำลัง 3 เท่ากับ ซัมเมชันของ 2i ทั้งหมดกำลัง 3 โดยที่ i เท่ากับ 1 ไปจนถึง n จะเท่ากับ 2 คูณ 10 คูณ 10 บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 เท่ากับ 2 คูณ 10 คูณ 11 ทั้งหมดกำลัง 2 จะได้ 2 คูณ 110 ทั้งหมดกำลัง 2 ดังนั้นคำตอบของข้อ A จึงเท่ากับ 24,200 ตัวอย่างที่ 7.5.13 ข้อ B จงหาค่าของ 20 กำลัง 3 บวก 22 กำลัง 3 บวก 24 กำลัง 3 บวกไปจนถึง 40 กำลัง 3 จากซัมเมชัน 2i ทั้งหมดกำลัง 3 โดยที่ i เท่ากับ 1 จนถึง n จะเท่ากับ 2 คูณ n คูณ n บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 จะได้ 20 กำลัง 3 บวก 22 กำลัง 3 บวก 24 กำลัง 3 บวกไปจนถึง 20 กำลัง 3 เท่ากับ 2 กำลัง 3 บวก 4 กำลัง 3 บวก 6 กำลัง 3 บวกไปจนถึง 40 กำลัง 3 ลบด้วย 2 กำลัง 3 บวก 4 กำลัง 3 บวก 6 กำลัง 3 บวกไปจนถึง 18 กำลัง 3 จะได้ 2 กำลัง 3 บวก 4 กำลัง 3 บวก 6 กำลัง 3 บวกไปจนถึง 2 คูณ 20 ทั้งหมดกำลัง 3 ลบด้วย 2 กำลัง 3 บวก 4 กำลัง 3 บวก 6 กำลัง 3 บวกไปจนถึง 2 คูณ 9 ทั้งหมดกำลัง 3 จะได้ ซัมเมชัน 2i กำลัง 3 โดยที่ i เท่ากับ 1 จนถึง 20 ลบด้วย ซัมเมชัน 2i กำลัง 3 โดยที่ i เท่ากับ 1 จนถึง 9 และเท่ากับ 2 คูณ 20 คูณ 20 บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 ลบด้วย 2 คูณ 9 คูณ 9 บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 จะได้ 2 คูณ 420 กำลัง 2 ลบด้วย 2 คูณ 90 กำลัง 2 เท่ากับ 2 คูณ 176,400 ลบด้วย 2 คูณ 8,100 เท่ากับ 352,800 ลบ 16,200 ดังนั้นคำตอบของข้อ B จะเท่ากับ 351,180
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ